ไว้แบบว่ามาที่ จะได้รายงานกัน เอพีได้ส่งให้ เราไปกับรองไป
ย้อนสอนมาพี่
ใช่ครับ ใช่
มันต้องส่งไปแล้ว ออฟฟิศอยู่
ลงอยู่อะอำเภอลง
ก็เดินชิวๆไป
อ๋อเมื่อเย็นยิงทีนึงแล้วเหรอ
ไม่ยิงรอบเดียวที่เดินกลับมา
มายิงเมื่อกี้เหรอเขายิงแล้วโดนใครบ้าง
โดนลุงยามที่อยู่หน้าห้องน้ำ
โดนลุงยามเจ็บเยอะไหม
โดนล่างฝ่ามือจ้ะ
โดนฝ่ามือเหรอ
แล้วตอนนั้นยามลุงยามเขาทำอะไรอยู่ครับตอนที่โดน
เขาคงจะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้หน้าห้องน้ำอะจ้ะ
คือเขายิงกวานไปเฉยๆเหรอ
ใช่ยิงนัดเดียว
แล้วไปโดน
จ้ะ
แล้วพอหลังจากเขายิงเสร็จแล้วเขาไปไหน
เขาก็เดินเดินไปปกติเดินไม่รีบไม่ร้อนก็
เดินไปเฉยๆเลย
ก็เดินไปเฉยๆเลย
เดินทำ ใช่
ลักษณะเขาเป็นยังไงครับรูปร่างเป็นไง
ก็เขาก็ผอมๆหน่อยก็ไม่สูงเท่าไหร่
แต่งตัวยังไงครับ
ก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำกางเกงสีดำแล้วก็หิ้วถุงสีชมพูข้างซ้ายไอ้ข้างขวา
ลักษณะเขาเป็นคนสติดีไหม
ดีปกติดีทุกอย่างจ้ะ
ก็ถือปืนไปเฉยๆเลย
ก็ถือปืนเดินไป
ได้คุยกันไหมครับได้คุยกับเขาได้
ไม่รู้จักเขา
ไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยเลยเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรกันเลย จ้ะ เพิ่งเคยเห็นเขาอะ
ตอนนั้นนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับตอนที่เกิดเหตุ
ไม่เยอะจ้ะ คนกำลังเงียบ
คนกำลังเงียบพอดี
แต่ว่าพี่นั่งกันอยู่ตรงนี้หลายคนไหม
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
นั่งอยู่นี่หลายคนครับ
นั่งกันแล้วก็นั่งไล่คนตรงร้านลูกชิ้นร้านปลาหมึกแล้วก็นั่งเก้าอี้นั่งกินคุยกัน
อ๋อแต่เขาไม่ได้มีทีท่าโวยวายอะไรเลยนะครับ
ไม่เดินมาเงียบๆปกติ